เล่นเกมออนไลน์แล้วเราสร้างตัวละครเราสามารถ custom การสร้างได้เนี่ยจมูกโคกเหมือนเล่นเกมเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราเซตมือไว้ตรงไหนนะมันขยับตามเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โห ฟุตโคตรขี้โกงอ่ะขี้โกงมาก เนี่ยดูดิมันเอาแสงขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยแล้วแสงแล้วไอ้เงามันตามอ่ะแล้วเงาเป็นเฉดอ่ะ สวัสดีครับพบกับครูออมอีกแล้วนะครับวันนี้ครูออมมีอัปเดตนะเกี่ยวกับเรื่องของ Clipstudio มาฝากนะครับก็เป็นอัปเดตที่เรียกว่ารอคอยเลยนะว่าเวอร์ชัน2เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอันนี้ครูออมได้ขอนะครับขอคำแปลเรียกว่าอะไรเป็นเครดิตนะครับกับของเกมถูกบอกด้วย2นะครับจากแอดมินมาแล้วนะว่าครูออมขอเอาตัวคำแปลเนี่ยมาอธิบายนะครับเพราะว่าถ้าครูออมแปลเองเนี่ยน่าจะไม่ได้เรื่องนะครับไม่ได้เรื่องแน่นอนนะครับเพราะครูออมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนักนะครับก่อนที่เราจะไปแปลพวกนี้กันนะหรือจะพูดเรื่องนี้กันนะครูออมขออธิบายนิดนึงนะครับว่า Clipstudio คืออะไรนะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วก็กดข้ามๆไปก็ได้นะครับ Clipstudio เป็นโปรแกรมวาดรูปนะที่ครูออมถือว่าถ้าเกิดสำหรับสายงานผลิตนะเอางานผลิตการ์ตูนนะไม่ว่าจะเป็นเว็บตูนการ์ตูน content นะครับจะเป็นมังงะหรือจะเป็น comic เอาว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปทำพวกนี้แบบมีความตั้งใจความใฝ่ฝันว่าจะเอามาวาดการ์ตูนนะวาดเป็นมังงะพวกนี้ในแง่แบบทุกคะแนนรวมกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วในการทำงานประสิทธิภาพการที่ยอมรับทั่วโลกนะโปรแกรมนี้คืออันดับหนึ่งหลายๆอย่างเนี่ยตอนนี้ไม่มีโปรแกรมไหนดีกว่าโปรแกรมนี้ในเรื่องการเขียนมังงะนะครับเรื่องการ paint เรื่องการทำ illustration ก็ทำได้ดีนะดีอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับหลักฐานของโปรแกรมนี้นะที่ว่าทำไมมันดีเจ๋งๆมากก็อย่างแรกคือมันเป็นโปรแกรมที่มีมา10 ปีแล้วนะครับแล้วก็เริ่มขึ้นมาใน iPad อะไรพวกนี้ก็เริ่มมีความที่นิยมนะแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆความเจ๋งมันคือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันมี store มีความมันถูกป้ายยาด้วยความเร็วในการทำงานความขี้โกงในการทำงานนะถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันเจ๋งยังไงก็ในคลิปของครูออมหลายๆคลิปแบบก็จะมีการโชว์ความเจ๋งแล้วนะครับทีนี้มันมีการปล่อยเรื่อง about เกี่ยวกับเรื่องของเวอร์ชัน2ขึ้นมานะฟีเจอร์ที่แบบเป็นฟีเจอร์หลักๆนะจำได้ไหมว่าคลิปก่อนครูออมมันเคยใช้เกมถูกบอกด้วยนะก็คือใช้ของทางนี้นะในการแปลเหมือนกันนะก็เคยบอกว่าครูออมเดาว่ามันจะต้องมีเรื่อง AI ไว้หนึ่งแล้วมันมีจริงๆด้วยเว้ยมันมีเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเราพูดว่า 3D มีเยอะแน่นอนแล้วมันมาจริง 3D เนี่ยมาเต็มเลยมาแบบมาเยอะมากนะครับเรียกว่ามาแบบโอ้โหกะว่ายังไงคุณอัพแน่ๆคุณอย่างนี้เลยประมาณนี้อารมณ์นั้นเลยนะรายละเอียดนะครับclipstudio 2นะครับในการเปิดเผยเวอร์ชัน2นะครับเมื่อเดือนสิงหานะตอนนี้เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเวอร์ชัน PC กับ Mac นะจะเรียกว่าเวอร์ชัน1นะเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่า PC กับ Mac มันเป็นเวอร์ชันที่เราซื้อได้นะซื้อขาดได้เขาเรียกว่า one time purchase ได้นะข่าวแรกเป็นข่าวดีนะครับข่าวดีมากก็คือคนที่ซื้อเวอร์ชัน1นะแล้วบอกว่าใครที่ซื้อเวอร์ชัน1ในช่วงมกรานะมค22เนี่ยคือช่วงต้นปีนะคุณจะได้แบบอัปเกรดฟรีนะครับบอกไว้ก่อนนะตั้งแต่1เป็นต้นไปคือเมื่อวานก็ได้วันนี้ก็ได้นะคุณจะได้อัปเกรดเป็น2ฟรี แถมจะได้ update pass อีก 6 เดือนด้วยนะ เป็น 2 ฟรีคืออะไร เวอร์ชันจะบอกว่าเวอร์ชัน2น่ะมันสามารถซื้อได้นะ เป็น one time purchase ได้นะครับ แต่คนที่เพิ่งซื้อ 1 ไป ถ้าคนซื้อก่อนหน้า1 มกราซื้อปีที่แล้วซื้อหลายปีก่อนครูออมไม่ได้ฟรี ไม่ได้แหละ มันจะเช็คได้นะ ก่อนหน้านี้มันมีให้เลือก มันบอกว่าเดี๋ยวคนที่ใช้เวอร์ชัน1นะมีทางเลือก 2 ทางนะ ทางแรกก็คือคุณจะอัพเป็นเวอร์ชัน2นะ โดยที่คุณเพิ่มเงินนะ สามารถเฉพาะคนที่มีเวอร์ชัน1อยู่แล้วนะ เฉพาะ1นี่คือคนที่ทำบน Windows แล้วนะ Windows กับ Mac นะ คุณจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน2ได้เลย ไปซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ หนึ่งนี่คือ1 solution 2ก็คือคุณจะซื้อ update pass มานะ ให้มันแบบสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะ ดังนั้นคนที่ซื้อมกราเนี่ยโคตรคุ้มเลยคุ้มมากนะครับ แล้วก็ไอตัวที่เป็น update pass หมายถึงว่า ถ้าคุณซื้อ update pass คุณจะอัปเดตไปอีก 6 เดือนเลยยาว ถ้าคนที่ซื้อแค่ update pass อันนี้อธิบายก่อน update pass ก็คือหมายถึงคุณมีเวอร์ชัน1อย่างครูออมมีเวอร์ชัน1ใช่ไหมครูออมซื้อ update pass เวลา update pass หมดมันจะกลับไปเวอร์ชัน1ใหม่ เข้าใจนะ อันนี้อธิบายให้เคลียร์ก่อนนะครับ โอเคต่อนะเวอร์ชัน1จะได้สนับสนุนจนความเสถียรจนกว่าถึงเวอร์ชัน3นะครับ ก็คือ 2024 นั่นเอง นี่มีการบอกล่วงหน้าเลยแสดงว่าเวอร์ชัน3มา 2024 นะครับ สำหรับคนที่ซื้อเวอร์ชัน1นะครับ จะมีให้ทดสอบเวอร์ชัน2สำหรับนักศึกษานะผู้สนใจฟรีๆ แต่ไม่บอกเมื่อไหร่นะเขาย้ำว่าเวอร์ชัน2นะเป็นแค่ทางเลือกไม่ต้องไปอัปเกรดทุกคนก็ได้นะครับ ถ้าใครคิดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆมันไม่ได้ใช้นะครับ แต่เชื่อเดี๋ยวอ่านฟีเจอร์ทุกคนจะโอ้โดนป้ายยารุนแรงนะครับ โมเดล 3D ส่วนศีรษะสามารถเปลี่ยนองค์ประกอบต่างๆ ได้เช่นจมูกนะครับ ไปดูซิหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ไงเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนอะไรวะเหมือนเวลาเราเล่นเกมออนไลน์เล่นเกมออนไลน์แล้วเราสร้างตัวละครเราสามารถ custom การสร้างได้เนี่ยจมูกโคกเหมือนเล่นเกมเลยนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถสร้างให้ตัวละครมันเหมือน ori ของเราหรือเหมือนมาสคอตเราหรืออะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นอีกนะ พอมันง่ายขึ้นใช่ไหมมันก็จะทำให้แบบเวลาที่เราเอามา draft เอามา trace อะไรเงี้ยมันก็จะต้องไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนหัวอะไรมากนึกออกป่ะเพราะมันเปลี่ยนคอได้เปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยนรูปทรงได้บางทีเอาหน้ามานะแค่จะเขียนแบบเขียนเส้นทาบเลยอะแล้วก็เอาไปใช้เลยยังได้เลยนะมันขึ้นอยู่เทคนิคนะครับเอาเป็นว่านี่เป็นนี่แค่โหมดนี้มาก็โอ้พระเจ้า แล้วก็มีระบบสแกนมือนะครับโอ้พระเจ้าน่าจะเป็นคล้ายๆกับแอป Hand Model นะครับแอป Hand Model ก็อยู่ใน iPad นะไปโหลดได้นะถ้าอยากใช้ตอนนี้มันจะดูมือเงี้ยแล้วมันจะเป็นทำ 3D ให้มันจะเป็นเอากล้องมาส่องมือเราอะหน้าตาเป็นยังไงแบบนี้ยังไงล่ะ นี่ หล่อป่ะเฟี้ยว เนี่ย เห็นป่ะเราเซตมือไว้ตรงไหนนะมันขยับตามเลยเนี่ย โอ้จะบอกว่าแค่ไอ้นี่มานี่ก็น่าจะฆ่าหลายๆโปรแกรมที่มีตอนนี้ก็จริงๆก็ฆ่าได้ตั้งแต่ก่อนจะเป็นเวอร์ชัน2แล้วไม่ต้องมานั่งดัดนิ้วเองเมื่อก่อนต้องมานั่งดัดนิ้วตึ๊ดดัดข้อดัดข้ออะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องละมือก็ไอ custom ได้อาจจะ custom มือได้ด้วยนะแบบมือใหญ่ขึ้นนิ้วเล็กลงอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้มัน custom นิ้วไม่ค่อยได้นะมันทำได้นิดหน่อยโอ้อันนี้เด็ดนะอันนี้เด็ดนะโอเคแต่ยังไม่ใช่ที่สุดที่ครูออมรู้สึกว่าน่าซื้อนะอย่างสำหรับครูออมยังดัดเองได้ยังหาแบบได้นะอันนี้ก็ใช้ได้นะแต่ยังไม่เท่าไหร่ระบบบัตรนะครับ paint ให้ง่ายขึ้นนะครับนะตัวนี้ นะครับมันจะมี มันจะมี blending เยอะขึ้นนะครับ blending เนี่ยพวก blending อะไรต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นมี standard มีอะไรไม่รู้ standard นะมีอะไรอ่ะ แล้วก็จะมีแบบเปลี่ยนอ่ะเป็นแบบ realistic realistic แต่คาดว่าคนที่ใช้เป็นน่าจะมีประโยชน์ระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ ปรับปรุงเทคนะครับในการตัดคำนะครับ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งนี่แหละ ถ้าใครเขียนการ์ตูนเว็บตูนนะ ใครเขียนใครทำอะไรการ์ตูนเนี่ย ไอเนี่ยจะเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้คุณเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2 เพราะว่าการทำเทคพวกนี้มันจะมีฟังก์ชันเยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นดันตรงนี้ขึ้น ไอพวกแก้สลับทำนู่นนั่นนี่ คล้ายๆกับพวก Illustrator หรือ Photoshop ไปแหละนะ ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่เพิ่มการรองรับภาษา 4 ภาษา รวมถึงภาษาไทย นี่มันขึ้นมาตกใจด้วย ภาษาไทยใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะภาษาไทยตอนนี้มีปัญหาสระลอยอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ๆเลย คนทำเว็บตูนเงี้ยของคนไทยนะพิมพ์ใน Clip Studio เงี้ย เวลาทำไม้เอกไม้โทเงี้ย เวลามันสระมันจมลงมาเงี้ยนะครับผมมองว่าหลายคนซื้อ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้แบบทุกคนไม่ค่อยชอบ Clip Studio คือเวลาเราพิมพ์ไปเงี้ย แล้วเวลาเราเซฟไปใส่ Photoshop เงี้ยนะครับไอตัวที่พิมพ์มันจะกลายเป็นภาพ แต่ Clip Studio ก็ยังมีปัญหาเรื่องของไอ้นี่เรื่องของสระลอยสระจมเงี้ยทีนี้เขาก็เลยนิยมเอาไปใส่ใน Photoshop ในการพิมพ์กันนะ เพราะ Photoshop มันพิมพ์แล้วมันสามารถแก้ไขได้นะครับ ตอนนี้คือมันทำได้แล้ว มันทำได้สักพักแล้วแหละนะครับ ก็คือสามารถเซฟเป็นเทคอะไรเงี้ยเราไปเปิด Photoshop ได้นะ ซึ่งถ้าเกิดมันแก้ปัญหาสระลอยได้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Photoshop แล้ว นี่อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ครูออมซื้อแน่ๆนะครับ ระบบแสงเงาอัตโนมัติ โดยคำนวณจากเส้นและพื้นสีที่มีอยู่นะครับ อันนี้แหละ อันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคของ AI อ้าวบอกเอา AI บางคนเอ้าครู AI ไม่ใช่วาดภาพให้เราเหรอ AI มันไม่ใช่แบบเอ้าแบบกดพิมพ์เป็น prompter ปึ๊บพิมพ์แล้วมันจะอธิบายเหรอไม่ใช่ AI มันหมายถึงมันโปรแกรมมันจะคิดนึกออกมันจะคิดให้คิดแบบสมมุติให้นะมันเป็นระบบความคิดทางแบบ AI นะAI ที่เราพูดน่าจะเป็น AI แบบ deep learning ก็คือแบบ AI ที่แบบมันจะไปเอาข้อมูลภาพฟังภาพมาช่วยเราใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบเป็น AI ที่แบบเหมือนโปรแกรมมาช่วยคิดให้อะนะครับซึ่งหน้าตาประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ดูนะ นี่โอ้สุดยอดแห่งความป้ายยาเลยบอกเลยนะเนี่ยโอ้โห ฟุตโคตรขี้โกงอ่ะแบบ ขี้โกงมาก เนี่ยดูดิมันเอาแสงขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยแล้วแสงแล้วไอ้เงามันตามอ่ะแล้วเงาเป็นเฉดอ่ะโหใครที่ทำการ์ตูนนะเว็บตูนนะแบบยิ้มอ่ะโอ้โหแล้วทำแสงนุ่มได้ด้วยนะไม่ได้ทำแต่สามารถใส่สีเนี่ยเห็นปะใส่แสงเหลืองอ่ะใส่แสงอู้ได้หมดเลยแล้วน่าจะปรับเฉดแล้วเนี่ยน่าจะทำให้มันนุ่มขึ้นน่าจะมีไม่รู้อ่ะครูออมว่าโหมดเนี้ยขี้โกงที่สุดเลยแบบซื้อแน่ๆเพราะว่าหนึ่งเลยนะ ถ้าเราทำการ์ตูนใช่ไหมสิ่งที่หลายๆคนอ่ะจะมีปัญหาในการทำการ์ตูนมีอะไรบ้างหนึ่งก็คืออ่ะถ้าไม่นับเอาพวกคนวาดรูปเป็นนะวาดรูปเป็นหมดแล้วไม่นับคนคิดในเรื่องนะเอาเป็นกระบวนการการผลิตนะ มันจะมีกระบวนการที่เสียเวลามีอะไรบ้าง มีหนึ่งเลยนะคือตัดเส้นนะโอเคไม่มี AI ตัดเส้นให้ <laughs> นะตัดเส้นเสียเวลาเกือบที่สุดแล้วแล้วก็อะไรสี base ก็เสียเวลาระดับหนึ่งนะครับแล้วอันนี้จะเป็นเรื่องของอะไร การลงเงาไงแสงเงาอันนี้ก็เสียเวลานะครับเสียเวลามากมันต้องมานั่งลงเฉดเงาจริงๆมันถ้าเทียบกับสี base สีหรือตัดเส้นอ่ะไอกระบวนการนี้มันไม่ค่อยเสียเวลาเท่าไหร่หรอกนะแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องมานั่งลงเนี่ยมันก็เสียเวลานึกออกป่ะถ้าใครทำแอนิเมชันนะโอ้ เป็นเฟรมเนี่ยปุ๊บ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 ใช่ไหมกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ไม่ต้องนั่งลงเงา <laughs> เนี่ยกดนะไม่ต้องลงเงาลองคิดดิมันลงเงาให้เราอ่ะต่อให้มันเป็นเราเงาโง่ๆต่อให้มันเงาไม่ตรงอะไรเถอะนะมันก็ยังดีอยู่ไม่มีป่ะคือถ้าเทียบเราคือพอมันมีเงี้ยเรากดปุ๊บถ้ามันโอเคเราใช้งานได้เลยแต่เท่าที่ดูรูปเนี้ยมันใช้ได้นะจริงๆมันก่อนหน้านี้มันมีครูออมเคยแชร์ในเพจแล้วมันจะมีเป็นเว็บตัวหนึ่งมันจะเอาไฟมารอบตัวแล้วมันจะเป็นเงา โอ้ถ้ามันได้ประมาณนั้นนะครูออมว่าแค่นั้นก็เจ๋งแล้วนะแต่อันนี้มันเจ๋งตรงที่ว่ามันทำ cel shade ได้ก็คือเงาที่ตัดเป็นอนิเมะได้นะทำเนี่ยโอ้โหอันเนี้ย ไม่มีโปรอันนี้เป็นอันที่ครูออมบอกเลยว่ามันเจ๋งมากนะครับคือในทั้งหมดที่มันพูดมาเนี่ยไอเนี่ยเจ๋งที่สุดสำหรับครูแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอะไรนะครับนี่ไอ้เครื่องมือเนี้ยผมว่าแบบมันน่าจะมีตั้งแต่เวอร์ชัน1แล้วนะมันน่าจะมีตั้งแต่แรกนะไอ้อะไรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ครูออมเคยทำคลิป ครูออมเคยทำคลิปอะไรด้วยนะของ Illustrator นะบอกใครไม่รู้จักไอ้อันนี้นะให้อย่าเพิ่งทำกราฟิกจำได้ไหมมันจะมีคลิปหนึ่งนะออมโชว์ขึ้นมาก็ได้นะก็คือเนี่ย อะไรเนี่ยมันควรจะมีตั้งนานแล้วนะ มันเพิ่งจะมีตลกนะโอ้โหแบบน่าเกลียดมากเพิ่งมีแต่ถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ของใหม่อะนึกออกว่า มันควรจะมีตั้งแต่เวอร์ชัน1แล้วอันเนี้ยผมครูออมว่าเวอร์ชันเนี้ยควรจะเอาไปใส่เวอร์ชัน1ด้วยเขาบอก Clip Studio Pro ก็ราคาเท่ากับเวอร์ชัน1ก็สมควรแล้วที่มันจะให้อัปเดตฟรีนะครับ อัปเกรด เวอร์ชัน2นะ19เหรียญสำหรับคนที่ซื้อก่อนนั้นนะ19เหรียญเอา30คูณนะขอ30เลยนะ600ครูเป็นครูอัปเดตเอางี้เลยครูจ่ายหมดอะเพราะว่าโปรแกรมนี้หากินมานานนะตอนนี้หนูคอมฟันธงให้เรื่องหนึ่งเลยนะใครคิดจะซื้อ Clip Studio เวอร์ชัน1ในบนคอมนะครับ จะซื้อตอนนี้ซื้อไปเลย หรือรอลดราคาทีนึงก็ได้ ไม่แน่อาจจะมีลดราคาเดือนธันวาเพราะว่ามันบอกแล้วไงมันอัปเกรดฟรีแน่ๆความน่าซื้อนะครับของ2เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่มี2นะก็ลองดูฟังฟีเจอร์พวกนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงคุณจะอัปเดต part ไหมคุณจะซื้อไหมนะถ้าสำหรับครูออมนะใครที่แบบซื้อมา plain ธรรมดา plain ไม่ได้แบบใช้ฟังก์ชัน 3D ไม่ได้ฟังก์ชัน blend ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรไอ้ฟังก์ชันขี้โกงอย่างไอ้เนี้ยถ้าไม่ใช้อยู่แล้วนะไม่ต้องซื้อก็ได้ใช้1ไปก็ได้นะไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียเงินเพิ่มไม่รู้เสียไปทำไมนะครับเพราะว่ามันก็มีอัปเดตความเสถียรให้อยู่แล้วเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเอาความคุ้มค่าในความรู้สึกครูออมนะถ้าใครที่แบบใช้มันหาเงินน่ะนะก็ซื้อเถอะนะคุณอัปเดตอัพไปเถอะซื้ออัปเดต part ไปเถอะหรือจะไปซื้อหลังจากตอนที่มันออกฟังก์ชันบางอย่างที่เฮ้ย เอาอันนี้แหละก็ได้ วันนี้ก็สรุปไปครบถ้วนแล้ว มีอะไรก็สอบถามมาได้นะ แล้วใครที่สนใจเรียน Clip Studio ครูออมก็สามารถติดต่อมาในเพจได้นะครับครูออมจะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เรื่อยๆนะ ก็จะเอาข่าวใหม่มาอัพรีบอัพนะ แต่คน <laughs> ต้องบอกว่าไม่ทำทุกอย่างแทบจะคนเดียวเลยนะก็มีทีมงานแค่ไม่กี่คนนะ ก็อาจจะอัพช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ